ใครที่กำลังหาเอกสารลับอยู่นะครับ วันนี้จะมาบอก trick นะครับว่าสมบัติมันอยู่ตรงไหน เก้า จุดนะครับ แล้วก็มีเป็น quest ฟ้าครับ quest ที่มันยากๆนะ เราก็จะมาช่วยกันแก้ไขปัญหาใน puzzle นี้ด้วยฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ การหาเอกสารลับเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะครับ ทั้งการเสียเงินแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับ มาถึงการเสียเงินนะครับ ง่ายๆก็คือซื้อคาฟ่าไปแล้วครับ แถวสองฮะ แล้วมันก็จะให้พวกเอกสารลับเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยซันก็ได้มาแล้วนะฮะ ง่ายๆพันชิ้นนะครับ เออ เนี่ยครับ ส่วนของแถมที่มันให้มานะครับ ก็เยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า พวกไอเทมปลดสมุดนะครับ รวมไปถึงพวกขยะต่างๆนะฮะ แล้วก็จะเป็น อ่า ชิ้นนี้ครับ ใช้แลกไอเทมโบราณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนโล่ ส่วนเกราะ ส่วนผ้าคลุม ส่วนรองเท้า ส่วนประดับนะครับ สามารถแลกได้หมดเลยนะ เออ เลือกมาเลยนะครับว่าอยากได้ชิ้นไหนนะ ส่วนซันเลือกเป็นรองเท้านะฮะ อ่า รองเท้าก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนกับการลงดันปกตินะครับ โดยส่วนตัวซัน <laughs> ไม่ค่อยอยากได้นะครับ เพราะว่าซันเล่นเป็น damage ใช่ไหม แต่ดันได้ใส่ป้องกันหมดเลยนะครับ เออ แต่ไงก็ลองไปสุ่มดูแล้วกันครับ คราวนี้เนี่ยมาดูในส่วนของการที่เราไม่จำเป็นต้องเสียเงินบ้างละอ่ะ ก็คือการที่เรามาหากับสมบัติ เก้า จุดนะครับ มันมีอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ซันก็จะมาบอกนะครับ โดยที่จุดแรกนะครับ มาที่จุดนี้เลยนะครับ เดินตามมาพร้อมๆกันเลยนะ อ่ะ นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ อ่ะ quest สมบัติครับ หลักๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สอง puzzle นะครับ ไม่ยาก อันนี้ก็เป็นการลากนิ้วธรรมดานะครับ ลากที่จอง่ายๆเลยนะครับ มาถึงจุดที่สองครับ มันซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะ จุดที่สองนะ มีทั้งหมด เก้า จุดนะครับ อ่ะ มาตรงนี้ครับ จุดที่สองเนี่ย เกมมันก็จะเป็น puzzle แบบกดนะครับ อ่ะ เราก็กดเลยนะครับ มันจะมีให้กดทีเดียวกับกดย้ำๆนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันว่าเราได้เป็น puzzle ไหนนะฮะ อ่ะ ได้มาอีกนะครับ เก้า จุดก็ เก้าสิบ อันนะ เอกสารลับเนี่ย ถ้าเกิดเราทำทั้ง quest ฟ้าแล้วก็ เก้า จุดนะ ก็รวมๆกันเป็น ห้าร้อยเก้าสิบ ต่อวันนะครับ อ่ะ จุดที่สามมาจุดนี้นะ ใครไม่ทันให้ดูย้อนหลังได้นะครับ ซันได้ทำการขยายแผนที่ไปแล้ว อย่างอันนี้เนี่ยก็อยู่บนซ้ายนะ แมปสว่างไม่มีนะครับ เราต้องมาหากล่องสมบัติในแมปมืดนะ อ่ะ จุดที่สามเสร็จแล้วครับ จุดที่สี่นะครับ เดินมาตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ เดินมาพร้อมกันเลยนะครับ อืม อ่ะ ข้ามไปเลยนะครับ ไวๆ ไม่จำเป็นต้องดู puzzle แล้ว เพราะว่า puzzle เนี่ยมันก็เป็นเกมคล้ายๆกันนะครับ มาถึงจุดต่อไปนะครับ จุดที่ห้านะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ อ่ะ มันหายไปไหนวะ อ๋อ มันเดินไปเที่ยวนะครับ <laughs> อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ แต่คือตำแหน่งเนี้ยแหละฮะ มันอาจจะเดินไปเที่ยวบ้างเล็กน้อยนะครับ อืม ต่อมาครับ เป็นจุดที่หกนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ง่ายๆครับ แค่ทำ quest ง่ายๆนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มเอาอย่างเดียวนะครับ มากดเอาของฟรีก็ได้นะครับ อ่ะ จุดที่เจ็ดนะครับ อืม จุดนี้นะ อ่ะ ลองหมุนๆดูครับ อ่ะ มันไปเดินเล่นนะครับ อันนี้ซันไป survey มานะครับ ก็เลยเหมือนเดินคล่องนะฮะ แต่จริงๆตอนแรกก็คำคำทางอยู่เหมือนกันครับ อ่ะ จุดที่แปดนะครับ อยู่ล่างขวานะ อ่ะ แล้วจุดสุดท้ายนะครับ เป็นจุดที่เก้าครับ อยู่ล่างซ้ายครับ นี่ ตรงนี้นะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ จุดที่เก้า อยู่ไหนเอ่ย ลองหมุนๆดูนะครับ อ่า ตรงนี้นี่เองนะฮะ เนี่ยครับ เอกสารลับได้มาง่ายๆเลยนะครับ แบบฟรีๆนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินใดๆนะครับ กล่องสมบัติ เก้าสิบ นะครับ ส่วน quest ฟ้าเนี่ย ห้าร้อย นะครับ อ่ะ คราวนี้เราไปทำ quest ฟ้ากันบ้างนะครับ quest ฟ้าเนี่ยเราก็ต้องทำไปให้ครบนะครับ เพื่อเปิดกล่องสมบัตินะ นอกจากจะได้เป็นเอกสารลับแล้วเนี่ย เรายังได้เป็น อ่า เหรียญเพื่อไปปลดไอเทมโบราณด้วยนะ เออ เป็นเหรียญม่วงนะ เนี่ยนะครับ อ่ะ จุดที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่อ่ะ นะฮะ ง่ายมากเลยนะครับ แต่มันจะมีบางอันที่ยากนะฮะ อันนี้ก็เป็นถ่ายรูปธรรมดาเห็นไหม อ่ะ ถ่ายรูปไปนะครับ แต่อันที่ยากมันจะมีอยู่สองอันครับ ก็คืออันที่เป็น puzzle กระจกกับ puzzle ที่เป็นกล่องนะ อ่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวซันเล่นให้ดูครับ เพราะว่าซันเคลียร์ผ่านมาแล้วนะฮะ อ่ะ อันนี้เป็น puzzle กระจกนะครับ หลักๆก็คือเอาแสงเนี่ย ให้มันส่องไปทางคริสตัลนะครับ เราก็จะเป็นการจบ puzzle นี้นะฮะ อ่ะ พลิกอันบนสุดนะครับ มาข้างล่างนะ พลิกอันข้างล่างสุดมาทางซ้ายนะ พลิกไป แล้วก็พลิกอันล่างซ้ายนะครับ ขึ้นไปข้างบน ไม่ต้อง ไม่ต้องจับไปยุ่งเลยมันครับ อ่ะ แล้วก็พลิกอันนี้ไปยิงที่คริสตัลครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เป็นการผ่าน puzzle อันนี้แล้วนะฮะ ง่ายไหมฮะ อ่ะ อันต่อไปครับ ก็จะเป็น puzzle ที่ อ่า น่าจะยากเหมือนกันนะ สำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับ เดี๋ยวซันก็ลองเล่นให้ดูก่อนนะ หลักๆก็คือให้เราเข็นกล่องครับ ไปทับปุ่มต่างๆนะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปุ่มไหม อ่ะ มีห้าปุ่มนะครับ อ่ะ ค่อยๆเข็นไปนะครับ คือเข็นให้มันกระจายกระจายก่อนนะครับ เวลาจะเข็นต่อเนี่ย มันจะได้ง่ายๆนะครับ อืม อ่า เอ้ย อ่า ปั๊บ นะครับ สองอันละ สองปุ่มนะครับ สามปุ่ม แล้วก็ สี่ปุ่ม นะฮะ สี่ปุ่ม ห้าปุ่มครบนะครับ โอเคนะครับ เราต้องรีบทำนิดนึงนะ เพราะไม่งั้นมันจะรีเซ็ตใหม่นะครับ ให้เราทำใหม่นะ เออ ต้องรีบทำนิดนึงนะเพื่อนๆ อ่า ผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ กับ puzzle นี้นะฮะ เนี่ยครับ น่าจะเป็นสองอันที่ยากที่สุดแล้วนะฮะ พยายามมาทำให้ครบก็แล้วกันนะฮะ เราจะได้ถึงวันละ ห้าร้อยเก้าสิบ เอกสารลับเลยนะ อืม อันสุดท้ายก็ไม่ยากครับ มาคุยที่ตัวนี้นะครับ เพื่อเอา buff หลังจากนั้นเอา buff เสร็จ เราก็ไปฟาร์มต่อนะครับ กดอันสุดท้ายดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ฟาร์มหลังจากนี้นะ ถ้ารีบกดเนี่ยมันก็จะลดเวลาไปนะครับ อืม พยายามกดอันท้ายแล้วกัน ซันเลือกเพนเพนนะ หลังจากเลือกแล้วนะครับ มันก็จะให้เป็น ห้าร้อย เอกสารลับนะ อ่า นะฮะ โอเค เตรียมไปฟาร์มกันต่อเลยฮะ